สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนดูหนังเรื่อง Roujin z กันนะครับ หนังว่าด้วยเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกอนาคตอันไกลที่จำนวนประชากรผู้สูงอายุของญี่ปุ่นนั้นกำลังเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ สวนทางกับวิถีชีวิตของเหล่าคนหนุ่มสาวยุคใหม่ที่แต่งงานกันยากมากขึ้นและมีบุตรกันน้อยลง จนเป็นเหตุทำให้ประเทศเข้าสู่สภาวะสังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบ โดยในเบื้องต้นทางรัฐบาลพวกเขาเลือกที่จะรับมือกับปัญหานี้ด้วยการนำเอาสร้อยส่งสัญญาณไปแจกให้แก่เหล่าผู้สูงอายุที่ต้องอยู่บ้านเพียงลำพังไร้ซึ่งลูกหลานมาคอยดูแล เพื่อที่ว่าหากเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้น พวกเขาจะได้สามารถกดส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปยังโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียงเพื่อเรียกให้เหล่าแพทย์และพยาบาลออกมาพบได้โดยเร็ว แต่ทว่าผลลัพธ์ที่ออกมานั้นมันกลับไม่ได้เป็นไปในแบบที่ภาครัฐคิดเอาไว้ เพราะส่วนใหญ่เหล่าคุณตาคุณยายทั้งหลายพวกเขามักจะกดส่งสัญญาณเมื่อพวกเขาเหงาหรือต้องการให้ใครสักคนมาอยู่เคียงข้าง มากกว่าที่จะเป็นเหตุฉุกเฉินเหมือนอย่างที่ภาครัฐตั้งใจ และด้วยเหตุนี้เอง ทางรัฐบาลพวกเขาจึงมีแนวคิดที่จะนำเอาเทคโนโลยีอันล้ำสมัยมาใช้ในการดูแลเหล่าผู้สูงอายุแทนเหล่าพยาบาลหนุ่มสาวที่มีไม่มากพอต่อความต้องการ ภายใต้โปรเจกต์ที่มีชื่อว่าโปรเจกต์ C โดยคนที่ได้เข้ามาเป็นหนูทดลองในโปรเจกต์นี้ก็คือคุณตาผู้ป่วยติดเตียงที่มีชื่อว่าทาซาคาวะซึ่งถึงแม้ว่าในวันเปิดตัวไอ้เจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ที่ทางรัฐบาลได้พัฒนาขึ้นมานั้น มันจะได้รับความสนใจจากเหล่าสื่อมวลชนเป็นอย่างมาก และทุกฝ่ายต่างก็เห็นพ้องต้องกันว่ามันคือการแก้ปัญหาที่ถูกจุด แต่สำหรับฮารุโกะจังนางพยาบาลเยาวรุ่นที่เป็นคนดูแลคุณตาทาซาคาวะเธอกลับไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้เป็นอย่างยิ่ง เพราะด้วยความที่ฮารุโกะจังเธอเฝ้าดูแลคุณตามาเป็นเวลานานและผูกพันกันเป็นอย่างมาก มันจึงทำให้เธอรู้ดีว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดูแลเหล่าผู้สูงอายุก็คือการเอาใจใส่และมอบความรักให้แก่พวกเขา ซึ่งนั่นมันไม่ใช่สิ่งที่เครื่องจักรจะสามารถมอบให้กับพวกเขาได้เลยแม้แต่น้อย แต่ไม่ว่าฮารุโกะจังเธอจะได้พยายามอธิบายเหตุผลยังไง ทาเรดะที่เป็นคนจากกระทรวงสาธารณสุขเขาก็ไม่ได้สนใจในสิ่งที่เธอพูดมาเลยแม้แต่น้อย และเขาก็ยังคงยืนกรานที่จะพัฒนาโปรเจกต์ C ต่อไป เพื่อเป็นการสร้างรากฐานให้กับสังคมที่สมบูรณ์แบบของเหล่าคนชราหลังจากนั้นเมื่อฮารุโกะจังเธอได้กลับมาถึงยังที่โรงพยาบาลแล้ว เธอก็ได้พบกับเหตุการณ์อันน่าฉงนที่คอมพิวเตอร์ทุกเครื่องในโรงพยาบาลมันได้ถูกใครบางคนแฮ็กเข้ามาโดยไม่ทราบสาเหตุ และเอาแต่ส่งข้อความขอความช่วยเหลือจากฮารุโกะจังซ้ำๆย้ำๆอยู่อย่างนั้น จนเธอนั้นได้เฉลียวใจฉุดคิดขึ้นมาได้ว่า คนที่ส่งข้อความมามันจะต้องเป็นคุณตาทาสคาวะอย่างแน่นอน ซึ่งทันทีที่ฮารุโกะจังเธอรู้แบบนั้นเข้า เธอและเหล่าผองเพื่อนก็ไม่รอช้าที่จะบุกเข้าไปยังศูนย์วิจัยของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อไปช่วยคุณตาทาสคาวะทันที แต่ยังไม่ทันที่พวกเธอจะช่วยคุณตาทาสคาวะได้สำเร็จ พวกเธอก็ถูกทาเรดะจังจับได้เสียก่อน ทว่าในระหว่างที่ทาเรดะเขากำลังมีปากเสียงอย่างหนักกับฮารุโกะจังอยู่นั้นเอง จู่ๆคุณตาทาสคาวะเขาก็ได้ร้องขอให้ฮารุโกะจังพาเขากลับบ้าน พร้อมกับได้ควบคุมไอ้เจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง พุ่งชนใส่ทาเรดะเข้าอย่างจัง จนในท้ายที่สุดพวกฮารุโกะจังก็สามารถพาคุณตาทาสคาวะหนีออกมาได้สำเร็จ แต่ทว่าเรื่องวุ่นๆมันยังไม่ได้จบลงแต่เพียงเท่านั้น เพราะในตอนนี้ไอ้เจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง มันกำลังได้ค่อยๆหลอมรวมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายของคุณตา จนทำให้มันสามารถปรับเปลี่ยนรูปร่างเพื่อตอบสนองต่อสิ่งที่คุณตาทาสคาวะเขานึกคิดได้อย่างอิสระ แม้ว่าในขณะนั้นเขากำลังหลับไม่ได้สติอยู่ก็ตาม แต่ทว่าก็น่าเสียดายที่ถึงแม้พวกฮารุโกะจังจะสามารถพาคุณตากลับมาถึงยังที่บ้านของเขาได้แล้ว แต่ในท้ายที่สุดพวกเธอก็ไม่วายที่จะถูกพวกตำรวจบุกตามมาจับ และนำตัวคุณตาทาสคาวะกลับมาทดลองต่อที่ศูนย์วิจัยทันที ซึ่งก็แน่นอนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นั้นมันทำให้เหล่าผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงสาธารณสุขไม่พอใจในการทำงานของเทเรดะเป็นอย่างมากแถมพวกเขายังได้พบข้อพิรุธอันน่าสงสัยอะไรบางอย่างที่ไอ้เจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นั้นมันได้ถูกใครบางคนแอบติดตั้งศักยภาพอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุแฝงเข้าไปแต่ทว่ายังไม่ทันที่ท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเขาจะได้ขุดคุยจนเจอคำตอบที่แท้จริงทางด้านของฮาเซกาวะวิศวกรที่เป็นคนพัฒนาเครื่อง ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขึ้นมาเขาก็ได้ทำการยกหูโทรศัพท์โทรหาใครบางคนที่อยู่ในรัฐบาลจนทำให้ท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเข้าถึงกับขยาดและไม่คิดที่จะเข้าไปก้าวก่ายเรื่องการพัฒนาเครื่อง ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อีกเลยตัดสลับมาที่ทางด้านของฮารุโกะจังที่ยังเศร้าเรื่องของคุณตาทาสกาวะไม่หายในวันหนึ่งขณะที่เธอกำลังทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเหมือนอย่างปกติอยู่นั่นเองเธอก็ได้เผอิญไปพบกับเหล่าคุณตาที่เป็นแฮกเกอร์มือฉมังที่กำลังคุยโวกันอย่างสนุกสนานถึงเรื่องที่พวกเขานั้นเพิ่งแฮกระบบการเงินของบริษัทบริษัทหนึ่งในอเมริกาเสร็จไปหมาดๆซึ่งทันทีที่ฮารุโกะจังเธอได้ยินแบบนั้นเข้าเธอก็ได้เข้าไปร้องขอให้เหล่าคุณตาช่วยแฮกเข้าไปยังระบบของไอ้เจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที่ถูกผูกติดไว้กับตัวคุณตาทาสกาวะเพื่อที่ว่าเธอนั้นจะได้ถามไถ่เขาถึงสารทุกข์สุขดิบให้คลายกังวลแต่ทว่าพอเมื่อเหล่าคุณตาแฮกเกอร์พวกเขาสามารถเจาะเข้าไปยังระบบของไอ้เจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง และส่งข้อความไปหาคุณตาทาสกาวะได้แล้วทางด้านของคุณตาทาสกาวะเขาก็ไม่ได้ตอบกลับมาหาฮารุโกะจังเลยแม้สักตัวอักษรเดียวกระทั่งฮารุโกะจังเธอฉุดคิดขึ้นมาได้ว่าคุณตาทาสกาวะเขารักภรรยาของเขาที่เสียชีวิตไปแล้วเป็นอย่างมากเธอจึงได้ขอให้เหล่าคุณตาแฮกเกอร์ช่วยใช้คอมพิวเตอร์ปรับเปลี่ยนเสียงของเธอให้กลายเป็นเสียงของคุณยายที่เป็นภรรยาของเขาเผื่อว่าบางทีมันอาจจะช่วยกระตุ้นทำให้คุณตาทาสกาวะเขาตอบสนองอะไรบางอย่างกลับมาก็เป็นได้ซึ่งทันทีที่คุณตาทาสกาวะเขาได้ยินเสียงของคุณยายเข้าคุณตาทาสกาวะที่นอนแน่นิ่งไม่ได้สติมาโดยตลอดเขาก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นและพูดคุยอยู่กับเสียงของคุณยายด้วยความคิดถึงก่อนที่เขานั้นจะได้ร้องโอดครวญออกมาด้วยความทุกข์ทรมานและได้ระบายถึงความเจ็บปวดในสภาพที่ตนเป็นอยู่ให้กับฮารุโกะจังที่กำลังพูดคุยกับเขาด้วยเสียงของคุณยายฟังซึ่งเมื่อเหล่าคุณตาแฮกเกอร์พวกเขาได้เจาะระบบลงไปลึกมากขึ้นเรื่อยๆพวกเขาก็ได้พบว่าแท้จริงแล้วไอ้เจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นั้นมันถูกสร้างและพัฒนาขึ้นมาโดยกระทรวงกลาโหมของอเมริกาซึ่งบางทีเรื่องทั้งหมดที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ด้วยตอนนี้มันอาจจะมีลับลมคมในอะไรมากกว่าที่ตาเห็นหลังจากนั้นในเช้าวันรุ่งขึ้นที่ศูนย์วิจัยของกระทรวงสาธารณสุขมันก็ได้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นเมื่อเหล่าคุณตาแฮกเกอร์พวกเขาสามารถเจาะระบบเข้าไปควบคุมไอ้เจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จากระยะไกลได้สำเร็จและได้ปรับเปลี่ยนให้มันกลายไปเป็นหุ่นยนต์ที่ห่อหุ้มร่างของคุณตาทาสกาวะเอาไว้พร้อมกับได้ปลดล็อกศักยภาพในทุกด้านที่มันมีเพื่อนำเอามาใช้ประยุกต์ในการพาคุณตาหนีจนในท้ายที่สุดพวกเขาก็สามารถช่วยคุณตาออกมาข้างนอกได้สำเร็จแต่ทว่าเรื่องไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นเมื่อไอ้เจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นั้นมันได้เข้าไปหลอมรวมกับคุณตาลึกถึงระดับของจิตใจจนหลุดออกจากการควบคุมและสิ่งที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือไอ้เจ้าสมองกลที่อยู่ในเครื่อง ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นั้นมันได้ทำการวิวัฒนาการตนเองด้วยการเรียนรู้และจดจำอุปนิสัยของคุณยายที่อยู่ในความทรงจำดีๆที่คุณตามีให้ต่อเธอจนในตอนนี้ไอ้เจ้าสมองกลที่อยู่ในเครื่อง ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นั้นมันได้คิดว่าตนเองนั้นกลายไปเป็นคุณยายไปแล้ว หลังจากนั้นเมื่อเรื่องทุกอย่างมันเริ่มลุกลามบานปลายมากขึ้นเรื่อยๆทางรัฐบาลพวกเขาจึงได้สั่งให้เหล่าทหารรีบไปยับยั้งเหตุร้ายที่เกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้ทันทีแต่ทว่าก่อนที่พวกเขาจะได้ลงมือจัดการกับคุณตาทาสคาวะที่อยู่ในร่างหุ่นยนต์นั้นฮารุโกะจังที่รีบแว้นมาหาคุณตายังที่เกิดเหตุได้ทันเธอก็ได้เข้ามาขวางพวกทหารเอาไว้จนมันได้ทำให้ทาเรดะเขาฉุดคิดขึ้นมาได้ว่าคนที่เป็นต้นเหตุของเรื่องวุ่นๆทั้งหมดมันจะต้องเป็นเธออย่างแน่นอนเขาจึงไม่รอช้าที่จะสั่งให้พวกทหารรีบรุดเข้าไปจับเธอเอาไว้ทันทีซึ่งทันทีที่ไอ้เจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ที่ได้ซึมซับเอาอุปนิสัยของคุณยายเข้าไปมันเห็นแบบนั้นเข้ามันก็ถึงกับฟิวขาดและได้ทำการพัฒนาตนเองขึ้นไปอีกขั้นจนมันนั้นสามารถดึงเอาวัตถุต่างๆที่อยู่รอบตัวเข้ามาประกอบรวมเข้ากับร่างของตนและจัดการกับพวกทหารที่กำลังรุมทำร้ายฮารุโกะจังอยู่ได้อย่างง่ายดายแถมในตอนนี้ไอ้เจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง มันยังสามารถพูดคุยโต้ตอบกับฮารุโกะจังด้วยความรู้สึกนึกคิดอันอ่อนโยนที่ตนได้เรียนรู้มาโดยมีเนื้อเสียงเป็นของคุณยายได้แล้วอีกด้วยหลังจากนั้นเมื่อเจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง มันสามารถช่วยฮารุโกะจังเอาไว้ได้แล้วมันก็ได้วิ่งจูดหายไปอย่างรวดเร็วราวกับว่ามันนั้นกำลังรีบพาคุณตาไปยังสถานที่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งซึ่งในขณะที่ทาเรดะและฮาเซกาวะพวกเขากำลังจะขึ้นฮอเพื่อไล่ตามเจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ไปอยู่นั่นเองจู่ๆฮารุโกะจังเธอก็ได้พุ่งพรวดเข้าไปในฮอและได้ติดสอยห้อยตามพวกทาเรดะไปด้วยอีกคนหนึ่งโดยในระหว่างที่พวกเขากำลังออกตามหาเจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง กับคุณตาทาซากาวะอยู่นั้นทางทาเรดะเขาก็เอาแต่บ่นฮารุโกะจังไม่หยุดก่อนที่ฮาเซกาวะเขาจะได้พูดแทรกขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นถึงเรื่องที่ไอ้เจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นั้นมันมีศักยภาพทางด้านการรบที่หลากหลายเกินกว่าที่เขาคิดเอาไว้อย่างน่าเหลือเชื่อซึ่งทันทีที่ทาเรดะเขาได้ยินแบบนั้นเข้ามันก็ทำให้เขารู้ได้โดยทันทีว่าแท้จริงแล้วไอ้เจ้าฮาเซกาวะมันได้หลอกใช้กระทรวงสาธารณสุขในการนำเอาคนแก่มาเป็นหนูทดลองเพื่อดูประสิทธิผลทางการทหารหลังจากนั้นเมื่อพวกฮารุโกะจังสามารถตามเจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง มาจนทันแล้วในระหว่างทางมันก็ได้เกิดอุบัติเหตุอันไม่คาดฝันขึ้นเมื่อทาเรดะที่กำลังพยายามพูดเกลี้ยกล่อมให้เจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง มันยอมมอบตัวอยู่นั้นเขาเกิดพลัดตกลงไปจากฮอซึ่งเคราะห์ยังดีที่ก่อนที่ทาเรดะเขาจะได้รับบาดเจ็บไอ้เจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นั้นมันได้เข้ามาช่วยเขาเอาไว้ได้ทันโดยเจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง มันได้แนะนำตัวกับเทเรดะไปว่ามันนั้นคือภรรยาของคุณตาที่มีชื่อว่าฮารุพร้อมกับได้ติติงเทเรดะไปต่างๆนานาว่ามันนั้นอยากที่จะให้เทเรดะเขาเข้าใจความรู้สึกของเหล่าผู้สูงอายุให้มากกว่านี้เพราะถึงแม้เทเรดะเขาจะมีเจตนาอันดีที่พัฒนาเทคโนโลยีต่างๆขึ้นมาเพื่อช่วยเหล่าผู้สูงอายุแต่การรักษาพยาบาลที่ขาดความรักและการเอาใจใส่นั้นมันก็ไม่ต่างอะไรกับการปล่อยให้ผู้สูงวัยต้องเผชิญกับช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตเพียงลำพังและเหตุผลที่ทำให้เจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง มันต้องหอบสังขารแบกคุณตาทาสคาวะออกมานั้นมันก็เป็นเพราะว่าคุณตาทาสคาวะเขาอยากจะเห็นทะเลที่ครั้งหนึ่งเขากับภรรยาเคยมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันอีกสักครั้งซึ่งทันทีที่ทาเรดะเขาได้ทราบถึงเหตุผลของเจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แล้วเขาก็ได้ยื่นข้อเสนอต่อเจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ว่าถ้าหากมันสามารถพาคุณตาไปจนถึงทะเลได้แล้วหลังจากนั้นมันจะต้องยอมกลับบ้านไปแต่โดยดีเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ต้องสร้างความเดือดร้อนให้แก่เหล่าประชาชนที่อยู่โดยรอบมากไปกว่านี้แต่ทว่าพอเมื่อเจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง และทาเรดะพวกเขาได้เดินทางมาถึงอุโมงค์ที่เป็นทางเชื่อมไปยังทะเล พวกเขาก็ได้พบกับฮาเซกาวะและพวกทหารที่ปิดทางเอาไว้อยู่ทาเรดะเขาจึงได้ลงไปพูดคุยเจรจากับฮาเซกาวะเพื่อขอให้พวกทหารช่วยเปิดทางให้กับเขาพร้อมกับได้อธิบายเหตุผลต่างๆให้ฮาเซกาวะฟังว่าแท้จริงแล้วเจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง มันก็แค่เพียงอยากที่จะตอบสนองต่อความต้องการของคุณตาทาสกาวะเพียงเท่านั้นและตัวเขาเองก็ได้ให้สัญญากับมันเอาไว้แล้วอีกด้วยแต่ทว่าไอ้เจ้าสีตาฮาซากาวะจอมเจ้าเล่ห์มันกลับไม่ได้สนใจในสิ่งที่ทาเรดะเขาพูดมาเลยแม้แต่น้อยพร้อมกับได้งัดเอาหุ่นยนต์ติดอาวุธหนักสำหรับการรบที่เป็นตัวต้นแบบของเจ้า ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ออกมาและสั่งให้มันทำลายไอ้เจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ทิ้งทันทีเพื่อที่ว่าเหล่าลูกค้าของเขาจะได้ไม่ต้องมาเห็นข้อบกพร่องที่ไม่อยู่ในตัวสินค้าและเขาก็ไม่ได้สนใจชีวิตของคุณตาทาสกาวะที่ติดอยู่ในเครื่องเลยแม้แต่น้อยซึ่งทันทีที่หุ่นยนต์ทั้งสองตัวได้เข้าปะทะกันแม้ว่าในทีแรกเจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง มันจะได้เปรียบอยู่บ้างแต่ด้วยความที่ว่าหุ่นยนต์ของทางฝั่งฮาเซกาวะนั้นมันถูกออกแบบมาใช้สำหรับในการรบโดยเฉพาะจึงทำให้ในท้ายที่สุดแล้วไอ้เจ้าหุ่นยนต์ของฮาเซกาวะมันก็สามารถพลิกกลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบและสามารถสร้างความเสียหายให้กับเจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ได้อย่างหนักซึ่งทันทีที่เจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง มันรู้ตัวแล้วว่าตนนั้นสู้ไม่ไหวมันก็ได้ทำการฝากฝังกับฮารุโกะจังที่วิ่งตามมาช่วยว่าให้เธอนั้นช่วยดูแลคุณตาต่อจากมันทีพร้อมกับได้ทำการปลดล็อกที่นั่งของคุณตาและได้ส่งเขาให้กับฮารุโกะจังก่อนที่มันนั้นจะได้ดันไอ้เจ้าหุ่นยนต์ของฮาเซกาวะออกไปให้ห่างจากพวกฮารุโกะจังให้ได้มากที่สุดซึ่งในขณะที่สถานการณ์ทุกๆอย่างมันกำลังตกอยู่ในความชุลมุนอยู่นั่นเองจู่ๆเพื่อนบุรุษพยาบาลของฮารุโกะจังเขาก็ได้ขับรถฝ่าเข้ามารับพวกเธอให้ออกไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยซึ่งทันทีที่ฮารุโกะจังเธอเห็นแบบนั้นเข้าเธอก็เกิดเปลี่ยนใจไม่คิดที่จะหนีและตัดสินใจที่จะขอร้องให้เพื่อนบุรุษพยาบาลของเธอรีบขับรถตามไอ้เจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ไปเพราะถ้าหากพวกเธอสามารถพ้นอุโมงค์แห่งนี้ไปได้มันก็จะไปถึงยังทะเลที่เป็นจุดหมายและคุณตาทาซากาวะและคุณยายที่อยู่ในร่างของไอ้เจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง พวกท่านทั้งสองก็จะได้ใช้เวลาดีๆร่วมกันเหมือนอย่างที่พวกเขาตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่แรกหลังจากนั้นเมื่อพวกฮารุโกะจังสามารถออกมาจากอุโมงค์ได้แล้วเธอก็ได้พบกับภาพอันน่าขนลุกที่ไอ้เจ้าหุ่นยนต์ของฮาเซกาวะนั้นมันกำลังได้ชอนไชเข้าไปในตัวของเจ้า ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เพื่อพยายามที่จะยึดร่างของมันซึ่งทันทีที่ฮารุโกะจังเธอเห็นแบบนั้นเข้าเธอก็ได้ทำการคว้าเอาถังออกซิเจนที่ทาเรดะเขายื่นให้วิ่งบุกเดี่ยวเข้าไปยังใจกลางสมองกลของมันและทำการฟาดเข้าอย่างจังจนในท้ายที่สุดเธอก็สามารถทำลายไอ้เจ้าหุ่นยนต์ของฮาเซกาวะและช่วยเจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เอาไว้ได้สำเร็จหลังจากนั้นเมื่อเรื่องวุ่นๆทั้งหมดมันได้ผ่านพ้นไปคุณตาทาสกาวะและคุณยายฮารุที่อยู่ในร่างของเจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง พวกเขาก็ได้กลับมาดูพระอาทิตย์ตกที่ริมหาดร่วมกันเหมือนดังครั้งเมื่อในวันวานอีกครั้งและเจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง มันก็ได้พูดทิ้งท้ายกับคุณตาทาสกาวะเอาไว้ว่าในอีกไม่ช้าเขาและเธอจะได้พบกันอีกครั้งหนึ่งหลังสิ้นประโยคนั้นเจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง มันก็ได้ปิดตัวเองลงพร้อมกับคุณตาที่ได้สลบไปโดยในเวลาต่อมาเมื่อเรื่องทั้งหมดมันแดงออกมาจนเกินกว่าที่จะปกปิดเอาไว้ได้ไหวเหล่าสื่อทั้งหลายก็ได้พากันโหมกระหน่ำตีแผ่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้กันอย่างอึกทึกจนทำให้ในท้ายที่สุดฮาเซกาวะเขาก็ถูกตำรวจจับกุมไปส่วนทางด้านของทาเรดะเขาก็ถูกพวกสื่อยำสเละจากการที่เขานั้นทำงานหละหลวมจนเป็นเหตุทำให้กระทรวงสาธารณสุขถูกหลอกใช้ให้นำคนแก่มาเป็นหนูทดลองเทคโนโลยีทางการทหารซึ่งด้วยหน้าที่การงานและสถานะที่เขาคงอยู่มันอาจจะทำให้เขาพูดอะไรไม่ได้มากนักแต่ในใจของเขานั้นก็รู้สึกผิดต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้เป็นอย่างมากพร้อมกับได้ขอโทษเหล่าประชาชนผู้ที่เสียภาษีให้กับเขาด้วยความจริงใจ แต่ทว่าสิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือ ในขณะที่ฮารุโกะจังเธอกำลังแวะเข้ามาเยี่ยมคุณตาทาสกาวะที่โรงพยาบาลอยู่นั้นเอง จู่ๆเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันก็ได้เกิดขึ้น เมื่อชิ้นส่วนสมองกลของไอ้เจ้าเครื่อง ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที่เหลือรอดจากการต่อสู้ในครั้งนั้น มันได้ทำการฟื้นฟูตัวเองและเข้าไปหลอมรวมกับสิ่งของต่างๆที่อยู่ภายในเมือง จนมันได้ร่างใหม่กลับคืนมาพร้อมกับได้กลับมาหาคุณตาทาสกาวะที่โรงพยาบาลโดยความรู้สึกรักและคิดถึงของคุณยายฮารุภรรยาที่รักยิ่งของเขา และหนังเรื่อง Roujin z ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้หากข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหน ผมต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย และขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ